ทีนี้
กระบวนการ
ทางด้านเจ้าของคือนายมานพพงรังสรรค์เนี่ยก็พูดคุยกับสัตวแพทย์ที่ดูแลเจ้ากอซิลล่าก็คือสัตวแพทย์หญิงอาริยากองโชคนะคะ
ขนของ อืมอืมอืม
ซึ่งเขาบอกว่าเออ
ชินบีทำอะไรครับ
ผมจะเอาเจ้ากอซิลล่ากลับไปดูแลเหมือนเดิมได้หรือยัง
<coughs> อ๋อโอเคโอเคเข้าใจ
ทีนี้คุณหมอบอกว่าจริงๆลิงแสมเนี่ยนะมันเป็นสัตว์ใต้คุ้มครองจะเอากลับไปเลี้ยงเนี่ยคงไม่ได้จะต้องติดต่อกลับไปยังหน่วยงานที่เอาตัวกอซิลล่าเนี่ยมาจากทางลุงมานพแล้วก็แนะนำให้ปรึกษาทางด้านกฎหมายเพื่อที่จะยื่นขอเป็นผู้ดูแลเจ้ากอซิลล่าไงทีนี้ทางครอบครัว
อ๋อ <laughs> ไอ เอ้ย อันนี้มันคนเดียวกันวะเนี่ย มันตัวเดียวกันป่ะวะเนี่ย เฮ้ย ก็อดซิลล่า
ว่าคุณลุงมานพบอกว่าได้ถ้าเกิดทำอย่างนี้เอ่อยื่นขอเป็นผู้ดูแลก็ได้
เหมือนก็อดซิลล่าเลย
แต่ถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยนะจะเอาคำแนะนำของทางคุณหมอเนี่ยไปดูแลเจ้ากอซิลล่าด้วย
มันคือ มันคือพวกเดียวกันหรือเปล่าเอาไปเลี้ยงที
ทีนี้พอคลินิกปิดตอนห้าโมงเย็นร่ำลาค่ะคุณผู้ชมทั้งครอบครัว
ก็อดซิลล่า ยิ้ม
กอดเจ้ากอซิลล่า
เป็นก็อดซิลล่าเลยลูก
โซกันอยู่เนี่ยดูสิทั้งครอบครัวเลย
โอ้เนี่ยนะร้องได้ด้วยก็อดซิลล่า
กันอยู่สักพักนึงเลยอะค่ะ
ก็อดซิลล่า ก็อดซิลล่า
ทาง นกนะบอกกับภรรยาบอกว่าเธอ
ชินบี นี่ รู้ชื่อตัวเองเลย
ฉันขอไปเปิดร้านขายของที่หมู่บ้านก่อนเถอะ
บ๊ายบา
เดี๋ยวฉันกับลูกเนี่ยขอนอนค้างที่คลินิกจะขอดูเจ้ากอซิลล่า
ย ไอ้ก็อดซิลล่าเอ้ย
คือรักมากผูกพันมากเลยนะคะ
ก็อดซิลล่า หรือของเล่นก็อดซิลล่า
ค่ะ
ก็อดซิลล่าหรือของเล่นโอ้โหโอ้
ใช่ ใช่ถูกต้องค่ะจะได้มีหุ่นดีๆแล้วก็แข็งแรงแข็งแรงนะคะ
กินมาม่าเอง
ใช่นะครับเอาพักกันครู่เดียว